จริงๆ ในภาคอีสานยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ หนึ่งในนั้นเป็นกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนนักสร้างสรรค์หน้าใหม่ในภาคอีสานสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือว่า CEA จับมือกับ Thai PBS เนี่ยแหละค่ะ จัดค่ายสร้างสรรค์ Isan summer camp 2024 Short film นะคะ จัดขึ้นปีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจะมีน้องๆ ระดับมัธยมศึกษาจากทั่วภาคอีสานกว่า 40 คนจาก 13 โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เขาจะมีงานกันระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ในงานจะได้ร่วมเรียนรู้กับวิทยากรผู้กำกับหนังมืออาชีพจากหลายค่าย มาสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันประสบการณ์องค์ความรู้ให้กับน้องๆ ได้กลับไปผลิตหนังสั้นจากนั้นผลงานของน้องๆ ก็จะถูกเผยแพร่ผ่านทางไทย PBS นี่แหละค่ะ แล้วก็ร่วมฉายในงานเทศกาลอีสาน Creative Festival 2024 ระหว่าง 29 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคมนี้นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าอีสานส่ำเพี่ย คักขนาดค่ะ งานนี้ม่วนแน่นอนค่ะ
พอเห็นโครงการก็คือเห็นจัดอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็พอเข้าไปอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นหัวข้ออีสานส่ำเพียค่ะ ก็เลยรู้สึกมีความสนใจที่จะทำหนังเกี่ยวกับความเป็นอีสานที่เป็นจังหวัดบ้านเกิด เป็นหัวข้อที่สนใจแล้วก็ค่อนข้างอยากทำรู้สึกว่า ถ้าทำหนังเกี่ยวกับ พวกหัวข้ออีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำได้หลากหลายเรื่อง แล้วก็ มันจะเป็นความบันเทิงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในการ หยิบเรื่องราวของความเป็นอีสานในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอะค่ะ ขึ้นมาทำให้มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์สามารถนำไปต่อยอดได้หลาย ๆ ด้านนะคะ ก็คือรู้สึกว่าอีสานค่อนข้างเด่นในหลาย ๆ ด้านที่สามารถ พัฒนาได้ในอนาคตค่ะ ทั้งเรื่อง ดนตรีหรืออาหารที่ค่อนข้างเด่น